อยากโชว์ค่ะทุกคนลีอยากโชว์ดอกไม้ อีกไม่กี่วันดอกไม้ตรงนี้ก็จะหายไปแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม ได้เวลาตัดหญ้าค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดู เนี่ยค่ะ แฟนลีบอกว่า <coughs> แฟนลีบอกว่าสั่งลาดอกไม้เธอได้เลย เพราะว่าฉันจะได้เวลาตัดหญ้าแล้ว ดูค่ะ ดูดอกหญ้ามันยาวมากเลยอะ ยาวมากเลย ไม่ใช่ตัวนี้นะทุกคน ลีให้ดูดอกไม้ ไม่ใช่ให้ดูตัวนี้ <laughs> นี่ค่ะ เนี่ย ยำยำยำบัดดี้ยำยำยำ ลูกหมาหรือลูกวัวไม่รู้ค่ะทุกคน หมาลีมันชอบกินหญ้า เขาบอกว่าหมา ถ้าเขารู้ว่าท้องไส้ไม่ดีเขาจะกินหญ้าใช่ไหม แต่เนี่ยเขากินตลอดเลย ดูค่ะทุกคนดอกไม้ทำอะไรบัดดี้ บัดดี้ทำอะไร ทำอะไรบัดดี้ เดี๋ยววันนี้มานั่งคุยกันหลังบ้านกับทุกคน อากาศดีอีกแล้วลีแอบมานั่งหลังบ้านอีกแล้ว ก็หยุดอีกแล้วค่ะวันนี้ วันนี้วันหยุดที่สอง ดูหมา น้องหมาค่ะ น้องหมา กินหญ้าอีกแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะลีมาคุยว่า คุยเรื่องอะไรดีล่ะ ก่อนลีมาอยู่เมืองนอกอ่ะ ลีมีเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้าน อ่า ก็บ้านติดกันนี่แหละ เขาก็มีหลานนะคะ หลานเขามีหลานอยู่ หลานเขาเนี่ยแต่งงานกับคนนอร์เวย์เมื่อสิบกว่าปี ยี่สิบปีที่แล้วอะค่ะ ก็แต่งงานกับคนนอร์เวย์ ตอนนั้นลีก็ยังอยู่เมืองไทยนะ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวสักเท่าไหร่ นอร์เวย์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ชอบมาเล่าค่ะ มาเล่าว่า เออ หลานเนี่ยมาอยู่เมืองนอกนะ โอ้โห แบบได้สามีรวยไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ไปเที่ยวต่างประเทศ มาอยู่ มาอยู่ต่างประเทศสิบปี ไปเที่ยว อ่า ต่างประเทศไม่รู้กี่ประเทศนับไม่ถ้วนแล้ว เขาชอบมาเล่าให้ฟังเนาะ เขาก็ เอ่อ เราก็เข้าใจเนาะ ว่าเขาเออคงเห่อหลานอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็อิจฉานะ คิดอิจฉาค่ะโอ้โหเพราะว่าเพราะว่าความฝันของลีอ่ะฝันตั้งแต่เด็กๆ คืออยากไปเที่ยวรอบโลกค่ะ ความฝันมันคือความความฝันนะฝันฝันแบบลมๆแล้งๆสมัยก่อนเนาะ ก็ไม่ไม่ไม่คิดอะไร คิดอิจฉาอย่างเดียว ก็โอ้ยสักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราเคยคิดไว้ฝันลมๆแล้งๆค่ะ แต่ณปัจจุบันนะคะทุกคนพอลีได้มาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ อ่าลีจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคนฝรั่ง อ่าคนนอร์เวย์เอาเป็นว่าคนนอร์เวย์ละกันชอบไปเที่ยว ชอบเที่ยวต่างประเทศบัดดี้บัดดี้บัดดี้คอมลูกมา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 นี่พอลีได้มาอยู่ต่างประเทศแล้วค่ะทุกคน ก็ได้รู้ว่าทำไมคนที่นอร์เวย์เนี่ยชอบเที่ยวต่างประเทศ คือ ประเทศนอร์เวย์อยู่ขั้วโลกเหนือใช่ไหมพอช่วงหน้าหนาวเนี่ยทุกคนมันจะหนาวมากอากาศมันจะติดลบ แล้วหิมะมันค่อนข้างเยอะ คนก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ในบ้านออกไปไหนไม่ค่อยมีกิจกรรมหรือหรืองานอะไรให้แบบ คือมันจะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรที่กลางแจ้งอะนะที่มันทำให้ผู้คนออกมา สนุกสนานหรือพบปะกัน ส่วนเขาก็อยู่แต่ในบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่แต่ในบ้านกัน แต่พอคราวนี้พออากาศมันหนาวใช่ไหมคนเขาก็จะนิยมหนีหนาวไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านในแถวยุโรปหรือไปแถวเอเชียก็ค่อนข้างเยอะไปเที่ยวทะเลอย่างที่เมืองไทยอะเนาะไปเที่ยวกันนะคะ ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาก็จะไปเที่ยวกัน แล้วก็ ถามว่าเที่ยวอ่ะวันหยุดของคนฝรั่งเนี่ยเขาจะมี holiday นะคะแต่หนึ่งปีเนี่ยเขาจะมี holiday ให้ สามสี่อาทิตย์ก็ว่าไปแล้วแต่แล้วแต่งานของแต่ละ คนนะแต่ละตำแหน่งก็แล้วแต่สถานที่ว่าใครจะได้ holiday มาก holiday น้อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยทุกคนจะได้ห้าอาทิตย์ holiday นะคะก็คือวันหยุดคนเขาก็จะไปเที่ยวกันไปเที่ยวต่างประเทศกัน แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะเพราะว่าถ้าพูดถึง คนนอร์เวย์เนี่ย เราต้องพูดถึงคำว่า ferie ferie ก็คือ holiday ก็คือวันหยุดคนก็จะออกนอกประเทศไปเที่ยวกัน แล้ว ราคาค่ะพูดถึงค่าใช้จ่าย ทำไมเพื่อนบ้านคนนั้นถึงบอกว่า หลานเขาเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศไม่รู้มาเป็นกี่สิบประเทศแล้วตอนที่มาอยู่ที่นอร์เวย์ลีก็มาถึงบางอ้อค่ะพอลีมาอยู่ที่นอร์เวย์เนี่ยคือคิดว่าคือคือตอนนั้นน่ะคิดว่าโอ้โหเขาคงรวยมากเลยเขาคงรวยมากเพราะว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่พูดถึงไปเที่ยวต่างประเทศเนาะมันก็ต้องใช้เงินใช่ไหมแต่พอลีได้มาอยู่ที่นี่แล้วทุกคนไม่จำเป็นจะว่าไม่จำเป็นเฉพาะคนรวยเขาคนฐานะปานกลางหรือคนคน ถือว่าคือไม่จดคือคือฐานะปานกลางอะค่ะ ถ้าคุณมีงานทำอะคุณเที่ยวได้ค่ะ ประเทศในแถบยุโรปอะมันไม่ได้แพงค่ะไม่ได้แพงอย่างที่คิด ปีหนึ่งเนี่ยบางคนเนี่ยไปเที่ยว สองสาม ประเทศ นะถ้าคุณมีงานทำนะคะ ถ้าคุณมีงานทำหรือหรือไม่มีงานทำแต่ถ้าสามี support เนี่ยคุณไปเที่ยวได้ค่ะไม่คือคือไม่ต้องคิดโอ้ค่าใช้จ่ายมันจะแพงเหมือนอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยอะค่ะ คุณเก็บเงินทั้งปีอะค่ะ ไปเที่ยวกว่าจะไปเที่ยวได้ เก็บเงินมันทั้งปีจะเที่ยวก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะเอาเงินเก็บนั้นไปเที่ยว หรือว่าจะเอาเก็บไว้ใช้ยามเจ็บไข้ได้ป่วย แต่อยู่ที่นี่คือเที่ยวคือเที่ยวจริงๆ คนนี่เที่ยวเหมือนเที่ยวหัวลาน้ำเลยค่ะ ทุกปีเนี่ยยิ่งช่วง summer หน้าร้อนเนี่ยทุกคนก็จะไปเที่ยวต่างประเทศกันเพราะเขามีวันหยุดยาวแล้วเขามีเงิน holiday เงิน holiday ออกเนี่ยเขาก็จะกินเขาก็จะเที่ยวเที่ยวแบบเที่ยวสุดๆค่ะ ถึงเวลาทำงานเขาก็จะกลับมาทำงานอย่างเต็มที่ถึงเวลาเที่ยวเนี่ยคนเขาก็จะเที่ยวค่ะลีก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทำไม คนที่นี่เขาถึงนิยมไปเที่ยวต่างประเทศอย่างไปยุโรปไปลอนดอนเนี่ยค่ะ เมื่อเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วที่ลีไปเนี่ยค่าตั๋วเครื่องบินประมาณ สามร้อย สี่ร้อย กว่าโครนก็คูณสามเข้าไปประมาณหลักพันค่ะค่าตั๋วเครื่องบินจากนอร์เวย์ไปที่อังกฤษนะคะหลักพันบาทนะไม่ไม่ถือว่าไม่แพงนะคะแต่ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยมันก็อาจจะแพงแต่ถ้าเราอยู่ในโซนยุโรปนะคะในโซนยุโรปเนี่ย อี ยู เนี่ย มันจะถูกค่ะราคาถูกมาก ไปอิตาลีไปฝรั่งเศสลีไปมาแล้วนะคะคือคือ ตอนนั้นน่ะอิจฉาค่ะอิจฉาอิจฉาเพื่อนบ้านที่เขามาคือคือความอิจฉาค่ะวันนี้ที่มาทำคลิปเพราะว่าตาสว่างค่ะตาสว่างก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเออถ้ามีคนเพื่อนบ้านนะคะ ได้สามีฝรั่งอย่างเงี้ย แล้วไปคุยนะคะลีบอกไว้เลยถ้าเขาชอบไปคุยคุยกับเรานะว่าอุ๊ยลูกเขาได้ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่นะคะไม่ต้องคิดว่าเขารวยค่ะไม่รวยก็เที่ยวได้ค่ะถ้าอยู่ยุโรปลีก็ไม่รวยนะคะลีไม่รวยแต่ก็ไม่ได้จนมีงานทำลีก็ไปเที่ยวขอคุยค่ะขอคุยลีมาอยู่นี่สิบหกปีสิบหกปีนะคะลีมาอยู่ที่สิบห้าปีค่ะลีมาอยู่ที่นอร์เวย์สิบห้าปีลีไปเที่ยวมาแล้วถ้ารวมประเทศไทยด้วยก็สิบห้าปีก็สิบห้าประเทศแล้วก็ถือว่าไม่เยอะนะคะถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นแต่สำหรับลีนะสิบห้าประเทศเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วเราก็ยังไม่หยุดแค่นี้ค่ะจะไปเที่ยวต่อคือคือความฝันไม่ได้ไม่ได้ฝันลมๆแล้งๆค่ะฝันที่เป็นจริงเคยอิจฉาเพื่อนบ้านค่ะ เคยอิจฉาเพื่อนบ้านแต่ตอนนี้มาถึงบางอ้อแล้วค่ะได้เที่ยวสมใจแล้วก็ก็เนี่ยค่ะลีมาบอกว่าถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะทำอะไรก็ต้องคิดเงินทองจะใช้เนี่ยจะใช้สักบาทหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องคิดใช่ไหมเพราะว่า คิดถึงตอนที่เราแก่หรือตอนที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราต้องมีเงินส่วนนั้นนะ เงินส่วนที่เราจะไปเที่ยวเนี่ย เราก็คิดแล้วคิดอีกใช่ไหมคะ ลีจำได้สมัยอยู่เมืองไทยอ่ะ เก็บเงินเก็บเงินเนี่ย คิดแล้วคิดอีกนะคะว่าจะจะไปเที่ยวกับเพื่อนดีไหม หรือจะเอาเก็บไว้ใช้ในยาม คือคือเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะ เราคิดค่ะ คิดมากเลยอยู่เมืองไทยจะใช้จะใช้ทั้งทีเนี่ยคิดมาก แต่มาอยู่ที่นี่ถามว่าคิดไหมมันก็คิดค่ะ แต่ว่าเราแบ่งเงินสัดส่วนเราแบ่งไว้นะคะว่าส่วนไหนที่เราให้พ่อให้แม่ ส่วนไหนที่เราไว้กินไว้ใช้ ส่วนไหนที่เราเอาไว้ใช้ส่วนกลางในบ้าน แล้วก็ที่เหลือเราก็กินก็เที่ยว คือเราเรามีเงิน อ่าเราแยกแยะแบ่งสรรปันส่วนถูกไงคะ เราก็ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้ แล้วที่สำคัญคือ ความปลอดภัยในทรัพย์สิน ถ้าอยู่ที่ต่างประเทศอะที่อยู่ที่อยู่ที่นอร์เวย์อะค่ะ คือคือกรณีของลีนะคะลีพูดถึงกรณีของลีเพราะว่าลีลีมีงานทำลีถือว่ามั่นคงคือ คือจะกินจะใช้อะไรมันก็สะดวกสบายค่ะอืมมันไม่ต้องคิดมาก ขออภัยกับทุกคนเสียงรถ ก็คลิปนี้ก็คือมีต้นสายปลายเหตุมาจากความอิจฉาเพื่อนบ้านค่ะ สมัยวัยรุ่น อิจฉาเพื่อนบ้านเลยต้องมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนรับชมนะคะว่าทำไม คนฝรั่งชอบไปเที่ยวเที่ยวต่างประเทศ โดยเฉพาะคนนอร์เวย์น่ะเที่ยวค่ะเที่ยว ก็มาคุยกับเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ เพราะความอิจฉาอย่างที่บอก ก็ลีก็มองมองถนนไปด้วย แล้วก็มองกล้องไปด้วยเพราะว่า เดี๋ยวคนก็คิดว่าอีนี่มันนั่งทำอะไรอยู่ว่านั่งคุยอยู่คนเดียว ก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาบ่อยนะคะ เส้นนี้ บ้านลีเป็นทางผ่านค่ะ ทางผ่านใครเข้าใครออกเนี่ยลีจะมองเห็น คือบ้านลีเนี่ยมันอยู่หลังแรกก็เกือบหลังแรกอะใครจะเข้าใครจะออกเนี่ย คือต้องผ่านบ้านลี นะอืมค่ะมีคนเดินมาค่ะทุกคน หัวทองทองด้วย ขอบคุณทุกการรับชมอีกครั้งนะคะ ทุกคนมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ